SOS Special ต้อนรับหนุ่มคนนี้ด้วยนะคะกับหนุ่มกัน นภัทรสวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
ตบอีกรอบแล้วกัน <laughs> แฟนคลับเขาเยอะอะ
ครับผม
จริงๆจะไม่ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ยเห็นแฟนคลับกระหน่ำขนาดนี้นี่ตื่นเต้นมากมาถึงปุ๊บนะคะดูที่หน้าแฟนเพจมีความปรารถนาดีฝากถึงพี่กันเยอะมาก
<chuckles> ครับ ครับ
นี่ก็บอกว่าฝากถามเรื่องเรียนของน้องกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กัน นภัทรนะคะรักษาสุขภาพด้วย
โอ้ ขอบคุณมากๆน่ารักมากครับ
จริงๆแล้วแฟนคลับนี่ไปทุกที่เลยไหม
ทุกที่ครับ นี่มานี่รอมันตั้งมาถึงนี่รอข้างหน้าเลยครับคือรอข้างหน้าทุกที่
ตามติดกันเสมอ ใช่ไหม
คือผมยังไม่เข้าใจว่าบางทีผมออกทีหลัง เอ๊ยผมออกก่อน
บอกก่อน
ออกก่อนแต่เขามาถึงก่อน
อ้าวทำไมถึงมาถึงก่อนเราได้
ผมไม่ทราบเหมือนกันมี GPS ติดตัวผมหรือเปล่า <chuckles>
<laughs> นี่เรียกว่าตามไปให้กำลังใจทุกที่เลย
ครับก็เลยต้องขอสวัสดีแฟนๆที่SOS Radio ทุกคนด้วยแล้วก็แฟนๆที่เดินตามสยามสแควร์ด้วย
ตอนนี้เราก็มีที่ฟังผ่านทาง
นะครับผม
www.sosradioonline
ครับ
สาวๆที่ตามพี่กันอยู่นะคะนอกจากจะตามแล้วเนี่ยเปิดฟังด้วย
อาน่ารักมากครับ
<laughs> เปิดฟังด้วยนะคะวันนี้มาอีกหนึ่งครั้งกับที่นี่กับ Sound of Siam Square เรานะคะ
ครับ
มาทีไรแอบติดตามผลงานตลอดกันงานเยอะมาก
ใช่ครับผม
เอาเวลาไหนหลับเวลาไหนนอนเวลาไหนพักผ่อนเนี่ย
<chuckles> มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
ยังพอมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหนื่อยไหม
ก็นิดหน่อยครับแต่ว่าแฟนๆน่ารักแฟนๆน่ารักก็เลยแบบว่าเป็นกำลังใจให้เราใช่ครับ
ได้กำลังใจเยอะ และอย่างซิงเกิลล่าสุดวันนี้ที่มาแนะนำกันนะคะจริงๆก่อนมาถึงซิงเกิลนี้เนี่ยต้องพูดซิงเกิลที่กำลังโด่งดังอยู่มากในช่วงเวลานี้ที่เอาไปเป็นซาวด์แทร็กประกอบละคร
อา ครับ ครับผม
เรื่อง
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
จุฑาเทพทำไมเขาถึงเลือกกันก่อนหน้านี้มามันจะเป็นแบบว่าเป็นคนละแนวอะ
ใช่ครับ
ทำไมอยู่ดีเขามาบอกเอาให้กันร้องในเวอร์ชันนี้เขาบอกไหม
คือผมก็ไม่ทราบครับ แต่ว่าผมดีใจมากนะตอนแรกที่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์บอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีกันอยู่ด้วยในละครเรื่องนี้
อืม
แล้วก็เป็นตอนคุณชายรัชนนท์นะครับผมซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบอารมณ์ที่แบบว่า <tsk> มีความเป็นแบบ เข้าป่ากันมีซีนแบบว่าหลายๆซีนที่แบบต้องมีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันของกันเกิดขึ้นแล้วพอได้ฟังดนตรีครั้งแรกเนี่ยโอ้โฮชอบมาก
มันกันเลย
มันผมเลยครับมันเป็นอารมณ์ที่แบบนะหลายๆคนที่ฟังแล้วจะมีการใส่เครื่องดนตรีที่มีความให้อารมณ์ที่มันเกิดความแบบ <tsk> ความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นในเพลงเพลงนี้ด้วย
มันสวยมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของการที่ได้เป็นหนึ่ง
ในสุภาพบุรุษจุฑาเทพรักแท้อยู่เหนือกาลเวลา
ได้ ต้องเป็นหนึ่งคุณชายนั้นเลยเป็นหนึ่งหนุ่ม
คุณชายณภัทรครับผม
<laughs> คุณชายนภัสเป็นคุณชายคนที่ 6นะคะ
คุณชายณภัทร <chuckles>
สำหรับเรื่องนี้ด้วยจริงๆคนที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคุณชายกันหมดเลยนะอย่างก่อนหน้านี้พี่แหนมเป็นคุณชายแหนม
ครับผม ถูกต้อง อา <chuckles>
เป็นที่เรียบร้อยนี่ล่าสุดคุณชายนภัสนะคะ
คุณชายณภัทรครับ
เป็นคุณชายกันนั่นเอง
ใกล้ๆกับคุณชายภัทรใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน อายุไล่เลี่ยกันเลยทีเดียวคลานตามกันมานะ
<chuckles> ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานก่อนหน้านี้แล้วก็มาถึงซิงเกิลที่เป็นของตัวเองจริงๆคือเพลงนี้ครึ่งใจ
ถูกต้องครับ ครึ่งใจครับ
จริงๆฟังครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยกันอัพขึ้นอะ
เฮ้ย
ปกติแบบว่าจะซึ้งๆ
อา
ทรมานหัวใจเล็กน้อย
เปลี่ยนแปลงขึ้น
เปลี่ยนแปลงมันมีแบบเฮ้ยมีมูฟมีอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงที่มาที่ไปของเพลงนี้คะ
ที่มาที่ไปคือ เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับโปรดิวเซอร์แล้วก็หลายๆคนว่าอยากจะมีโอกาสได้ทำอีกสไตล์หนึ่งที่ไม่เคยทำก็คือเป็น acoustic version ครับ
อ
แล้วก็มีดนตืรีน้อยชิ้นมากอย่างมีแค่กีตาร์กับเปียโนเท่านั้นก็เลยต้องมีการดีไซน์การร้องให้มี
ม
character เสียงที่มันให้มันเข้ากับดนตรีให้มากขึ้นก็คือจะมีความเซ็กซี่มีความ
อืม
cool ของเนื้อเสียงมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่ร้องแบบ แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปก็จะเป็นแบบแม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอคือแบบมีความแบบใส่อารมณ์เข้าไปมากขึ้นครับ
ดูมันสนุกมากขึ้นในการทำเพลงเอออันนี้แบบเราต้องออกดีไซน์การร้องเองหรือว่าอะไรแบบนี้เปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ดีไซน์การร้องกับพี่เอโปรดิวเซอร์ครับแล้วก็โชคดีที่ว่าเพลงนี้เนี่ยพี่ตุ๊กวรัชยาเป็นคนแต่ง
อืม
นะครับผมคนที่แต่งเพลงให้พี่ทาทายังหลายเพลงเมื่อก่อนนี้
จริงๆมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของกันเปล่าจริงๆดูขี้เล่นเนาะ
ถูกต้อง ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งครับที่มีความอ้อนๆที่มีความแบบเฮ้ยอยากจะขออีกครึ่งใจหนึ่งคือคนที่เราคือในเพลงเนี่ยพูดถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับความรักที่เราแอบไปชอบคนที่เขายังลืมคนเก่าไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าอยากจะขอแค่ครึ่งใจของเขาเนี่ยให้เราได้มีโอกาสเข้าไปซ่อมแซมเข้าไปเติมเต็มให้เขา
สักนิดหนึ่ง
ครับผมใช่ครับ
ดูขอน้อยๆ <chuckles> ขอน้อยๆเอ
ขอน้อยๆแต่แบบ แอบหวังลึกๆอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ สักวันครึ่งใจอาจจะเต็มใจก็ได้
ถูกต้อง
เอออันนี้ก็ไม่แน่ก็ต้องรอกันต่อไป
ใช่ครับ
แต่ที่แน่ๆพอมาถึงปุ๊บนอกจากจะเป็นเพลงที่ดูมีอะไรมากขึ้นกับกันแล้วนะคะยังมีท่าด้วย
ถูกต้องครับเป็นท่าที่แบบกิมมิกมากๆเพลงนี้
มาถึงปุ๊บถ่ายรูปคู่กัน
<laughs>
พี่ต้องท่านี้ด้วย <chuckles> ท่าครึ่งใจ
ถ่ายกับใครให้ทำท่านี้ตลอด
ต้องทำท่านี้ต่อตอนนี้มี feedback หรือยัง
feedback มีแล้วครับ
จริงๆตั้งแต่วินาทีแรกเลยหรือเปล่าที่ว่าปล่อยออกมา
ใช่ครับผมก็แฟนหลายคนแบบว่า ตกใจแล้วก็แปลกใจกับซิงเกิลใหม่ของกันว่าเป็นเพลงของกันหรือเปล่าทำไมเสียงร้องเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้
อืมๆ อืม
ครับผมเป็นเพลงของกันครับแล้วก็คือพอฟังหลายรอบปุ๊บเนี่ยเขาแบบเริ่มชอบกันเพราะว่ามันมีความแปลกใหม่มากขึ้นมันมีแบบเสน่ห์อะไรบางอย่างที่แบบได้เห็นอีกมุมหนึ่งของกัน
จริงๆเราอยากให้เห็นตอนกันแบบว่าร้องตาม
ใช่ครับ นะ
รู้สึกว่ามีท่ามีทุก wording ทุกประโยคนี่คือในมิวสิกวิดีโอจะมีอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> ไม่หรอกครับผมก็คิดเองเล่นๆมั่วๆไปครับผมแบบ
<chuckles> ณตอนนี้
เปิดประตูก็แบบเปิดกลอนอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ
ทำท่าทุกอย่างเลยทีเดียว
ใช่ครับ ทำใช่ครับ
แล้วอย่างที่เห็น movement ของกันเมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่อัดนี่เรามี move ตามไปด้วยไหมหรือว่า
เยอะมากครับ
ต้อง
คือห้องเนี่ยต้องขยายห้อง
<laughs> ไมค์ต้องเป็นแบบว่าประติดตัวไหมขยับตรงไหนต้องไปตรงนั้นด้วยไหม
<laughs> คือไมค์เนี่ย ต้องเป็นแบบตั้งในแบบตรงๆไม่ได้ครับต้องเอาไว้ข้างบนเราเพราะว่าผมจะแบบอะไรของผมอยู่คนเดียว
เออ
<chuckles> คือแบบโปรดิวเซอร์บอกว่าท่าเยอะไปไหมกันอะไรคือพี่ครับถ้าเกิดว่าผมท่ามาเยอะเนี่ยอารมณ์มันจะไม่มา
<laughs> ไม่ได้เลยใช่ไหม
ต้องบอกเขาต้องแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
ต้อง move นิดหนึ่งทุกคำพูดที่ออกมานี่เห็นภาพมีเป็นลีลาเป็นภาพหมดเลยอย่างเช่นประโยคไหนที่รู้สึกว่ามันยากที่สุดหรือประทับใจที่สุดในเพลงนี้
ใช่ครับ <chuckles> ผมชอบประโยคที่บอกว่า ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวเป็นท่อนที่แบบว่าเหมือนกับ คุณลืมไม่ได้คุณก็จำไว้ก็ได้ไงแต่ว่าคือเราแบบไม่ได้แบบให้เขารีบมารักเราอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเพราะท่อนที่แบบว่าอ้อนๆเขาแต่แบบว่า
อื ม
<tsk> กวนๆนิดหนึ่งเป็นอารมณ์แบบผมเลยอะ
อื
ใช่ครับ
มคือแบบว่าบทจะแมแบบว่าสุภาพบุรุษเต็มที่ก็ไม่ใช่เหน็บๆนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้
เออ ใช่ครับใช่ครับ
อืมความเป็นกัน นภัทรอยู่ในซิงใน wording นี้เอง <laughs> เลยรู้สึกว่าเพลงเพลงนี้นี่ดูเป็นตัวของตัวเองมากๆ
<chuckles> ก็เป็นตัวของตัวเองทุกเพลงแหละครับผมที่ผ่านมาแต่ว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคน
อาจจะยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นเป็นแบบดนตรีน้อยๆชิลๆฟังสบายๆครับ
แต่เรารู้สึกอย่างงั้นเหมือนกันครั้งแรกที่เราฟังเพราะว่าเหมือนคนฟังที่มาขอเพลงพี่กันมายัง
นะ เออ
เปิดตามเขาปุ๊บนี่เหรอกัน <laughs> ครั้งแรกที่ฟังนี่เหรอกันจริงอะไรอย่างงี้
เออแบบว่านั่ง ฟังไป จิบน้ำไป
เออแต่
น้ำเปล่านะครับ
<chuckles>
เราไม่เอาของมึนเมาเราเอาของที่แบบมีประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ เออ กินนมก็ได้ค่ะโอเค
กินนมดีกว่าครับ
<chuckles> จริงๆเราว่านะเอากันไปเล่นตลกน่าจะเหมาะมาก
ครับ ครับผม
<chuckles> ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของกันแล้วกัน
ใช่ครับ
แล้วอย่างงี้มิวสิกวิดีโอที่เราจะได้ดูมันจะเป็นแนวไหน
ครับ
จะได้เห็นภาพ
เป็นแนวตั้งครับถ้าเป็นแนวนอนจะดูลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าคือเราต้องเอียงคอดู
ตีลังกาดูโอเค
ครับ
<chuckles> ไม่ใช่
ล้อเล่น
หมายถึงว่าจะเป็นรูปแบบยังไง
ก็ตอนนี้เนี่ยกำลังประชุมกันอยู่ครับว่าจะเอาแบบเป็นอารมณ์แบบไหนดีเป็นเนื้อเรื่องประมาณไหนดีแต่ว่ารับรองว่าแฟนๆเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม อืมได้
ได้ตื่นเต้นกับผลงานของกันทุกๆผลงานแน่นอน
แต่เรารู้สึกว่าการเป็นคนมีความตั้งใจนะแล้วก็แบบว่าเต็มที่กับทุกงานที่ออกมาอยู่แล้วแล้วก็เป็นตัวเองแบบเต็มๆใส่ใจแม้กระทั่ง
ครับ ครับผม
wording ลงไปนะคะแล้วก็ลีลาเพราะฉะนั้นมิวสิกวิดีโอคิดว่าธรรมดาคงไม่ใช่กัน
ใช่ครับ <chuckles> ถูกต้องและมีกิจกรรมด้วยครับเป็นกิจกรรม
กิจกรรมคือ
ครึ่งใจแชะ and แชร์กับกัน นภัทรครับก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถถ่ายรูปครึ่งใจแบบที่กันทำนะครับผมเป็นครึ่งใจแล้วก็
อือฮึ
create มาทั้งเดี่ยวทั้งกลุ่มส่งมาได้หมดครับที่ facebook.com/exactmusic ครับ แล้วก็ส่งมา10 ท่านเท่านั้นครับที่กันจะเป็นคนเลือกที่ถูกใจกันนะครับผมสามารถมาถ่ายอีกครึ่งใจกับกันให้เต็มใจไปเลยคือครึ่งใจของเขามาครึ่งใจกับกัน
มาเต็มกลายเป็นเต็มใจกับกันตรงนี้เลย
เต็มใจ Exclusive เลยครับผมก็ส่งมาได้ครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15กรกฎาคมนี้
โอ้โฮ 15กรกฎาอะแล้วถ้าเกิดได้เป็นทีมอะ
เป็นทีมก็มาทั้งทีมเลยครับ <chuckles> ก็แบบอย่างงี้ไง
หัวใจหลายดวงมาก <laughs> เออๆแต่จริงๆอันนี้รู้สึกว่ามันสามารถ
หลายดวงอย่างงี้
create ได้เยอะเนาะ
ถูกต้องครับ
ถ้าจะให้โดนใจเนี่ย
จะถ่ายในห้องน้ำห้องส้วมอะไรได้หมด <chuckles> เอามาให้ดูกัน
จริงๆนี่เดาว่าอาจจะตีลังกาทำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยลองสักแบบให้มันเก๋ๆ
ได้เลย ผมตัดสินเองนะ
ดูแล้วแบบเออเห็นไหมการตัดสินเองเพราะฉะนั้นความเป็นกันแบบนี้ลองตีใจกันดูนะคะว่าเขาจะเลือกแบบไหน
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ธรรมดาคงไม่ได้แล้วล่ะดูจากท่าทางแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ก็อย่าลืมส่งมาได้แล้วก็อย่าลืมฮะ IG ใครมี IG ก็สามารถโพสต์มาได้แล้วก็แท็ก
ค่ะ
exactmusic ด้วย
อาทั้ง2ทางเลยนะคะคู่กันถึงจะครบถ้วนกับการส่งการเข้าประกวดนะคะมีเวลาถึง15กรกฎาคม
ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง ครับประกาศผล19กรกฎาคมครับ
อะฝากส่งท้ายถึงแฟนคลับถึงผลงานทุกอย่างเลย
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมชาว SOS Radio ทุกคนครับวันนี้กันมีซิงเกิลใหม่มาฝากกับเพลงครึ่งใจครับก็ ใครที่แอบรักคนที่มี ที่มีเจ้าของแต่ว่าเลิกกันแล้วแต่ยังทำใจลืมคนเก่าไม่ได้อยากจะขอครึ่งใจของเขาเนี่ยมาให้เราได้เติมเต็มก็สามารถฟังได้ครับครึ่งใจดอกจัน1232310แล้วก็สามารถขอเพลงมาผ่านพี่ดีเจคนสวยคนนี้นะครับผมได้ที่
อืม
SOS Radio ครับผม
กันพูดจาดีมาก
<laughs>
เขาบอกว่าพูดจาดีขนาดนี้ร้องให้ฟังอีกสักท่อนได้ไหม
เดี๋ยวเปิดให้ฟังดีกว่า
เอาไปฟังอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะคะ
ครับผม
เอาเป็นว่าติดตามผลงานของกันละกัน แล้วเดี๋ยวมีซิงเกิลต่อไปหรือว่ามีความคืบหน้าอะไร ยินดีต้อนรับอีกแน่นอน ขอบคุณกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
SOS Special.